มาผูกแขนบัดนี้
เอาโย่โย่แก้ม
ให้อยู่ดีมีแห้ง
โย่แก้มเนี่ยละเออโย่แก้มเนี่ยน่ะ
เอาเอา มาไวๆเนี่ย
นี่มันสิแก้ออกไปหาหมอคือเก่าล่ะ
โย่รถให้แก้มเนี่ย
เฮ็ดมาไวๆพี่งาอยู่พี่
มา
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 เอามา
ผูก
ไปเออ
ผูกเข้ามา เข้ามาผูกเข้ามาผูก
มาไปเป่า มันถือพะนะ
ขวัญก็มาแล้วละบัดนี้
มีแต่หือนั่นล่ะเจ้า
เออใส่ใส่แก้มแก้มใส่บักหืออยู่ใส่ นั่นที่บักหือ ขอโอ้ เอาตีมซะไม่หยังลูก
เอาทิมซะละ
นะเข้ามากินกิน
ทิมซะแก้มทิมซะ
เอามาเข้ามาผูกเข้ามาผูก
ไหนล่ะไฟ นั่นไปหันไปเอาทั้งนี้ละทั้งนี้
<laughs> คืออยู่อันนี้
เอา
ช่วยแล้ว
สามตัวหกตัวก็ว่าไปแล้วหนู
มันช่วยแล้ว
เข้ามาเข้ามาคุณแจ อ่ามาผูกกัน เอาเราผูกก็ลองผมมา
ไม่ยังอัดมาไป
อืม
บ่
อ่า
มาแม่ปุ้ยดวงให้เศร้าให้
ไปเออ ให้แข็งแรงแข็งแรง
ถือรองเท้าแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยค่าแล้วค่าแล้ว
เอา เอาข้ารองเท้าไอ้ไทยละ
เลี้ยวออกได้ไหมลูก
แล้วแล้วเบิด
เลี้ยวออกเลี้ยวออก
อืม
เบิดคอเบิดเห็นแล้วล่ะ ตีสตังค์ตลาด
ตัดไปใช้นะ
งาม อยู่กับแนวกับตัวตัววัน
มามา มาพี่ไหม
สุกแน่บ่สุกแน่เหรอ
แก้มแก้ม
มานะขวัญนะขวัญกังวลกังเว้นกันนี้ไปเอาขวัญสนุกสนานสำราญขวัญอยู่ดีมีแห้งขึ้นมา
เออ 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 เออ
อย่าคิดหลายอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้ง
อืม
ผูกจะฝ่ายบ่ได้เด้อครับเพราะคนนั่นไข่มีค่าใช้จ่ายครับผมมื้อนี้ก็เบิดไปแล้วหกเจ็ดพันครับผม
อยู่ โอ
เออ้
ย
บ่ได้ครับ
เออ
แต่ว่าบ่ต้องผูกเป็นเงินดอกผูกหยังที่แทนค่าใช้จ่ายได้นะครับผม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามันคือบ่อยู่นะกู
เออ อืม
เดี๋ยว
อย่าสั่นอย่าสั่น
สั้นเดี๋ยวผู้ผูกได้เลยสั้น
เกี่ยวขึ้นมาปลูกข้างเครื่องมันจังอืม
อ้าวนั่นน่ะอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้ง
อย่าสั่น อืม สุขภาพแข็งแรง อืมจวงเศร้าตัวบาน
เสียงชาวนะพี่น้องเขาก็มาผูก
มาอยู่นี่
ของหายตก
อย่าไปคิดอย่าไปกังวลหายโรคหายไข้หายแต่ดี
อืม นอนหลับฝันดี
นอนหลับฝันดีเด้อ
อย่าไป
ขวัญครับนั่น
ที่เออไปคิดเฮ็ดหยัง
ขันขวัญคือขันขวัญ
อย่าไปตำพอลุง
อืม
เออ
เอออยู่กัน
อยู่ดีมีแห้งบานขวัญมา
เอา เอานั่ง
เจ็บจะได้ความไข่จะมี
เอา
นั่ง
บานมี
เอาเอานางผู้เฒ่าเฮาโอ้ย
นี่ละ
เบิดไฟ
ผู้เฒ่าจะหงายเลย <laughs> จับผู้เฒ่าไว้เนี่ยนะยังไง <laughs> ว่าแม่นเนี่ยล่ะอันพวกละหงายหลังเดี๋ยวนี่พอ
อ่า
อืม
โจรนำทาง
ไปไปเอาไอติมน้ำปูโกไป
มามามา
น้ำเด้อ
ให้ไปผูก
เศร้าเจ็บเศร้าเปลี่ยน
มาตำบักหุ่งกินแน่แก้ม
ตะถกตลาดบาด
แก้ม มาตำบักหุ่งให้เขากินนะ
ตำพูนตำพูนเด้อ
ผลผลออกแล้วได้แต่มื้อนี้เอาไปครับผู้ใดจะเข้าไปเอาไปได้เอาบัตรประชาชน
เขาโทรบอก
มองว่าน้ำสุดพอดี
วันสิบสี่บอกเขาโทรถามผลบ่ได้บ่ บ่มันบ่เขาสินัดสิหยังจังซี่นะ ต้องไปฟังเอา
จะว่ามันไปหยังแล้ว
ข้างซื้อก็พั
พัฒนา กะห้อยเสแล่เสแล่กะดี
โอ้ไข่เด้เหรียญน้อยเดียวนี่ลวดน้ำแต่ว่าเราบ่ได้มาเร็วดอก
ไปตั้งเลยหัวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งไอ้ทานนี่เนาะ
บอกไข่เนี่ยโอ้บ้านผูกโอ้บ้านผูก
ปอกปอกไข่
บอกไข่เนี่ย
ปอกไข่
บูไปนั่งมันก็ได้พุ่นน่ะ
เอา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 เดี๋ยวเอาเก้าอี้ก่อนเด้อ
พูดเอาเก้าอี้พูดให้
ย่านเออนั่งนั่งเตียงแข็งๆไปพอ อันนี้เสียวว่ะ
โกสิตามอยู่ให้มันตาม
เออเดี๋ยวอืมโอ้ไข่งามอยู่ เอา
ใส่ไฟเอานี่มาปาดไข่
ไฟปาดไข่ติบัด
ไปอยู่ใส่ไป
เอาเบิ่ง
ไปอยู่ใส่ เก้าอี้ขาวขาวโกคือว่าเก้าอี้ขาวขาว
มีขาวอยู่พุ่น
เอา
มันข้าวหมู
พิธีโบราณโบราณครับ
เดี๋ยวแต่บอกพี่แขกเอานี่ดิ
ผูกขวัญ
ไม่ง่ายสิทาแป้ง
เอาอู้เอา ผีผมมัน
นั่งนี่สิ
ใส่แว่นเอาแว่นมา
ใส่แว่นมายังแว่นอยู่ในหันบ่
เวียนไปดูตัว
แว่นหาเบิ่งดูมี เออเอาแย่งแว่นมัน
มันไข่แดงมาทางนี้ว่าติ
ตั้งใด
ไม่เบื่อปาดได้เนาะ
เอาแย่งเบิ่งแม่จักคน
แม่นเจ้าของบ่เนี่ย เออ เออ
เจ้าแล้วอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
โอ้ยใจดีใจงาม
ใจมันใจดีโอ้
งามงามงาม
ใจงามอยู่
เอาป้อนแม่มือแม่ใหญ่แป้ง
ป้อนป้อนบานนี่มาป้อนไทยมาป้อนที่พ่อ
โอ้ยจกเขา
ไทยมันมา
ใส่ล่ะ
มือแม่ใหญ่แป้ง
ไทยมาป้อนเขายี่พ่อ
อุ้ยใจตันที่ลี่
เอ อ
เออใจดีใจงาม
มามา
อันกระเจ้าสิจกเก้าจักค่ำนั่นแม่
เออ
น้อยหั่นน่ะ
เออค่ำเดียวนั่นแม่เจ้ากระจกใบรวดแม่หนอม
ไปแป้ง
มามามา
เอา
แล้วล่ะ
ใส่หนองไทย
ลูกชายเนี่ยมาละมามาลูกมา
ป้อนเออลูกชายกำลังมามาแม่ละเร็ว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  มาป้อนไข่
มาลูกมามาเฮ้ย
เดียวได้
ลูก
คำเดียว
มาลูกมา
มาป้อนไข่อีพ่อ
ป้อนไข่ให้พ่อลูก
ขวดน้ำ
น้ำอยู่ในกะติคุณ
นี่เด้นี่เด้น้ำเออเอา อ้าวป้อนอ้าว
เอาไปใกล้ๆนะ
ใส่กับไก่เอาเอา
เออนั่นเด้
นั่นเด้
เต้าเต้าบานลูก
เต้าตัวลูกชายมาเอา
เฮ้ย
เอาเอาไปกินเท่านี่
เอาอีเก้เอาไปกินไหมเก้
มากินข้าวกันไทยยะ
เจอ
บักลาบ่กินข้าวเด้อลูก
ไปบอกกับผู้สาวโทรศัพท์น่ะ
ครับอ่าเป็นอันเสร็จพิธีครับอยู่ดีมีแห้งครับ